Godzilla vs Kong กับอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญ หรือมันจะคือ Mothra Major Movie Talk Short News สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Movie Talk Short News นะครับดำเนินรายการโดยผมจีนวิลไฟเดอร์นะครับ รายการที่เราจะหยิบเอาข่าวคราวความเคลื่อนไหวในวงการภาพยนตร์ที่น่าสนใจครับ แล้วก็เป็นที่สนใจของคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับ เอามารายงานกันให้ทราบแบบนี้ทุกสัปดาห์นะครับ ที่ Major Group ที่นี่ที่เดียวนะครับ 3 คลิปต่อสัปดาห์ 3 ข่าวต่อสัปดาห์ครับ และอย่างที่บอกไว้ครับ สัปดาห์นี้เราจะมาพร้อมกับอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวใน Godzilla vs Kong ครับ แน่นอนว่าไฮไลท์สำคัญของ Godzilla vs Kong ยังไงก็อยู่ที่การต่อสู้กันของ 2 สัตว์ประหลาดระดับซูเปอร์สตาร์ตามชื่อเรื่องนั่นแหละครับ แต่หนังที่เป็นเรื่องราวภาคที่ 4 ของ Monsterverse เรื่องนี้เนี่ย ยังไงก็น่าจะมีสัตว์ประหลาดยักษ์ตัวอื่นๆเข้ามามีบทบาทแน่ๆแล้วครับ ซึ่งตอนนี้มันเริ่มมีทฤษฎีในหมู่แฟนๆออกมาแล้วครับว่าสัตว์ประหลาดยักษ์ที่น่าจะได้ return ในหนังภาคนี้ อาจจะเป็นเทพพิทักษ์ของโลกที่มีชื่อว่า Mothra นั่นเองครับ ย้อนไปทำความรู้จักกับ Mothra สักนิดหนึ่งนะครับ ไคจู Mothra เนี่ยเป็นไคจูที่มีลักษณะเหมือนผีเสื้อกลางคืนครับ เปิดตัวในหนังของตัวเองที่มีชื่อว่า Mothra ในปี 1961 โดยเป็นหนังเดี่ยวของตัวเองนะครับ จนปี 64 เนี่ยแกก็ถูกผนวกเข้าเป็นหนึ่งในไคจูของจักรวาลก็อดซิลล่าครับในหนังเรื่อง Mothra vs Godzilla ในปี 1964 ครับ ถ้าใครยังจำได้นะครับ Godzilla King of Monster เนี่ย Mothra ได้มีส่วนช่วยเหลือก็อดซิลล่าในการจัดการกับนกยักษ์ราดอนหรือว่าโรดานนะครับและสุดท้ายก็ได้สละชีวิตเพื่อปกป้องก็อดซิลล่าจากคิงกิโดราครับจนราชาของสัตว์ประหลาดอย่างก็อดซิลล่าสามารถจัดการคิงกิโดราได้สำเร็จครับซึ่งใน Godzilla King of Monster นะครับคิงกิโดรากับ Mothra เนี่ยดูเหมือนจะตายไปแล้วทั้งคู่นะครับแต่หนังก็ยังทิ้ง Easter egg ที่เป็นเหมือนไข่ลูกมหึมาเอาไว้ครับราวกับว่าโมนาคเนี่ยเก็บไข่ยักษ์นี้เอาไว้แล้วคนจำนวนมากก็เชื่อว่านี่มันน่าจะเป็นไข่ของ Mothra อีกตัวแน่ๆนะครับ โดยที่ถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่า Mothra เนี่ยหน้าตาเหมือนผีเสื้อกลางคืนประหลาดๆนะครับ การเคลื่อนไหวในฉากบู๊ก็ไม่เหมือนกับตัวอื่นครับทำอะไรไม่ได้มากเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าตัวละคร Mothra เนี่ยถือเป็นที่นิยมในหมู่เด็กๆมากๆครับเรียกว่านอกจากก็อดซิลล่าก็มี Mothra นี่แหละครับที่มีบทในหนังหลายภาคที่สุดครับหลายฝ่ายจึงเชื่อว่า Mothra ที่ดูเหมือนจะจากไปแล้วเนี่ยน่าจะได้กลับมามีบทบาทอีกครั้งครับเพราะว่าความนิยมของตัวละครตัวนี้เนี่ยไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าความนิยมของก็อดซิลล่าเลยครับโดยเหล่าไคจูในจักรวาลนี้เนี่ยใครได้ดูมาตั้งแต่เวอร์ชันของญี่ปุ่นเนี่ยเราจะรู้ดีครับว่าไม่ว่าจะตัวไหนก็ตามครับมันเปลี่ยนบทเป็นฝ่ายพระเอกบ้างฝ่ายตัวร้ายบ้างเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาแบบนี้ตลอดเวลาครับกระทั่งก็อดซิลล่าเองก็คุ้มดีคุ้มร้ายอยู่นะครับเรียกว่ามีแต่ Mothra ตัวเดียวครับที่อยู่ฝ่ายพระเอกอยู่ฝ่ายดีมาตลอดซึ่งด้วยความที่ Mothra เนี่ยหลายคนตีความว่าเป็นเพศเมียเนี่ยเขาก็มองว่า Mothra คือนางเอกฝ่ายไคจูของจักรวาลก็อดซิลล่าก็ว่าได้เหมือนกันนะครับ อีกเบาะแสหนึ่งที่แว่วๆออกมานะครับว่า Mothra น่าจะกลับมามีบทบาทเนี่ยก็เพราะว่านักแสดงอย่างจางซียี่จะกลับมารับบทดรไอรีนเฉินกับดรหลิงฝาแฝดที่สามารถสื่อสารกับ Mothra ต่อเนื่องมาจาก Godzilla King of Monster ครับซึ่งตัวละครของจางซียี่เนี่ยเป็นตัวละครที่คล้ายๆกับเทพธิดาฝาแฝดที่อยู่กับ Mothra มาตั้งแต่ต้นฉบับภาษาญี่ปุ่นอยู่แล้วครับ บทบาทของ Mothra ในจักรวาล MonsterVerse เนี่ยมีลักษณะคล้ายๆกับเทพพิทักษ์ของโลกอยู่แล้วนะครับหลังจากที่หนังภาคก่อนเนี่ย Mothra ช่วยก็อดซิลล่าในการปราบคิงกิโดล่าไปเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ใน Godzilla vs Kong เนี่ย Mothra อาจจะมีบทบาทในฐานะตัวละครที่จะเข้ามาหย่าศึกระหว่างก็อดซิลล่ากับคิงคองก็เป็นไปได้ครับ Godzilla vs Kong เป็นผลงานของอดัมแวนการ์ดนะครับผู้กำกับจากหนังสายสยองครับที่ได้จับงานใหญ่เป็นครั้งแรกนะครับตามข่าวเนี่ยคายแซนเลอร์แล้วก็มิลลี่บ๊อบบี้บราวน์ที่รับบทเป็นพ่อลูกตัวเอกในหนังภาคก่อนเนี่ยก็จะกลับมามีบทบาทสำคัญอีกครั้งหนึ่งครับแต่บทนำใน Godzilla vs Kong คราวนี้เนี่ยจะเป็นของตัวละครตัวใหม่ครับที่แสดงโดยอเล็กซานเดอร์สกาการ์ดนะครับที่จะมารับบทเป็นนักธรณีวิทยาที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับสงครามสัตว์ยักษ์แบบไม่ได้ตั้งใจครับนอกจากนั้นก็จะมีดาราสาวนะครับไม่ว่าจะเป็นรีเบคก้าฮอลล์จาก Iron Man ภาคที่3นะครับอีไลซากอนซาเลสจาก Alita Battle Angel แล้วก็ Hobbs and Shaw นะครับรวมทั้งเจสสิก้าเฮดวิกนะครับที่กำลังจะได้ร่วมงานใน The Matrix ภาคที่ 4 ร่วมแสดงด้วยครับ ตามกำหนดการนะครับ Godzilla vs Kong กำหนดเอาไว้ 21 พฤษภาคมปีหน้านะครับ หวังว่ากำหนดฉายนั้นจะไปได้ด้วยดี แล้วเราจะได้ดูศึกสัตว์ยักษ์รุ่น Heavyweight นี้พร้อมๆกันทั่วโลก แล้วก็ภาวนาให้มันประสบความสำเร็จครับ เราจะได้ดู Monsterverse แบบนี้ต่อไปอีกหลายๆหลายๆภาคครับ ส่วนไอเรื่องทฤษฎี Mothra จะกลับมาใน Godzilla จะเป็นจริงแค่ไหน เอาไว้ใกล้ๆเนี่ย ผมว่าก่อนหนังฉายเดี๋ยวก็มีเฉลยมาบอกเราแน่นอน แล้วผมจีนเวฟเดอร์จะหยิบมารายงานแบบนี้ให้ทราบกันในรายการ Major Movie Talk Short News แบบนี้ก็แล้วกันนะครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ